โรงเรียนพุทธศาสตร์โกศลวัดวังยาว เป็นโรงเรียนการกุศล ของวัดในพระพุทธศาสนา ตั้งอยู่เลขที่ 484 หมู่ 1 ตำบลกุยบุรี อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งหมด 219 คน จำแนกเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 134 คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย 85 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา 16 คน การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวง เรื่องการประกันคุณภาพการศึกษา ปีพุทธศักราช 2561 โรงเรียนพุทธศาสตร์โกศลวัดวังยาว มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา โดยเริ่มจากการศึกษามาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศ และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อระดมความคิดในการจัดทำมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายของความสำเร็จของมาตรฐานการศึกษา เพื่อเป็นการกำหนดเป้าหมาย สู่การทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย นำมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายความสำเร็จ เสนอคณะกรรมการบริหารโรงเรียนให้ความเห็นชอบ หลังจากนั้นได้ประกาศมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายความสำเร็จ ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกได้รับทราบ สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา มีการวิเคราะห์ข้อมูล สารสนเทศ เกี่ยวกับสภาพภายในและภายนอกของสถานศึกษา รวมถึงบริบทโดยรอบ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย กลยุทธ์ พร้อมตัวชี้วัดความสำเร็จ กำหนดแผนการดำเนินงานและงบประมาณ กำหนดวิธีการนำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาสู่การปฏิบัติ สถานศึกษามีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน นำแผนปฏิบัติการประจำปีไปใช้ กำกับติดตามและประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่ได้วางไว้ และสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี สถานศึกษามีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ทางโรงเรียนแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา กำหนดปฏิทินการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา สร้างเครื่องมือการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินงานการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และจัดทำรายงานผลการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นอกจากนี้ สถานศึกษายังมีการติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยแต่งตั้งผู้รับผิดชอบในการติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา กำหนดปฏิทินปฏิบัติงานเพื่อติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สร้างและใช้เครื่องมือติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา รวบรวมและสรุปข้อมูลการติดตามผลการดำเนินงาน รวมถึงรายงานผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา สถานศึกษาจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองและจัดส่งให้แก่หน่วยงานต้นสังกัดหรือหน่วยงานที่กำกับดูแล โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง รวบรวมข้อมูลสารสนเทศและข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง สรุปและจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง จากนั้นนำเสนอคณะกรรมการบริหารโรงเรียนพิจารณาให้ความเห็นชอบ จัดส่งหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่กำกับดูแล รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเผยแพร่ต่อสาธารณชนต่อไป สถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง ใช้ข้อมูลสารสนเทศที่ได้จากการประเมินจากแหล่งต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มาพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป วางแผนเพื่อใช้ข้อมูลสารสนเทศ โดยกำหนดรูปแบบ แนวทาง และแบบแผน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในด้านต่างๆ ตามบริบทของสถานศึกษา นำผลที่ได้จากการปฏิบัติไปใช้สะท้อนกลับ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยการจัดการความรู้หรือ KM จัดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการสร้างเครือข่ายและผู้มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา